สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันพฤหัสวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ก็เป็นวันที่พระศาสนาให้เราคิดถึงนักบุญยอห์นแห่งกาปิสตาโนซึ่งบางทีชื่อก็เราไม่คุ้นเคยนะครับก็เรามาดูเรื่องราวของท่านนะครับในประวัติที่ท่านได้มีอยู่นะครับ ชีวประวัติของท่านยอห์นแห่งกาปิสตราโนนะครับก็มีไว้ดังนี้ก็บอกว่านักบุญยอห์นแห่งกาปิสตราโนนั้นคณะฟรังซิสกันมีชีวิตอยู่ในคศ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระสงฆ์และพระราดรเป็นพระสงฆ์นะครับและเป็นพระสงฆ์แห่งคณะพระราดาน้อยท่านเป็นพระสงฆ์ในสงครามครูเสดและเป็นหนึ่งในนักบุญของ คณะแห่งพระคูหาศักดิ์สิทธิ์กรุงเยรูซาเล็มท่านมีชื่อเสียงในฐานะเป็นนักเทศน์เทววิทยาและเป็นทนายความที่ผ่านการฝึกฝนได้รับฉายาว่าเป็นนักบุญทหารเมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก นั้นท่านเป็นผู้นำสงครามครูเสดต่อต้านจักรวรรดิออตโตมันที่ลุกรานในระหว่างการปิดล้อมเมืองเบลเกตคศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก นั้นนักบุญยอห์นเกิดที่เมืองกาปิสตาโนประเทศอิตาลีในคศ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้าและเรียนกฎหมายที่มหาวิทยาลัยเมืองเปรูเจียแล้วในปีคศ หนึ่งสี่หนึ่งสอง พระเจ้าลาดิสเลาแห่งเนเปิลส์แต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้ว่าการเมืองเปรูเจียเมื่อสงครามระหว่างเมืองเปรูเจียกับราชวงศ์มาลาเตสตาปะทุขึ้นในคศ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก นักบุญยอห์นถูกส่งไปเป็นทูตเพื่อเจรจาสันติภาพแต่ราชวงศ์มาลาเตสตาจับท่านขังคุกระหว่างที่ถูกคุมขังนี่เองท่านเริ่มคิดอย่างจริงจังเกี่ยวกับจิตวิญญาณของท่านมากขึ้น ในที่สุดท่านก็ตัดสินใจละทิ้งฝ่ายโลกและเป็นพระราดาน้อยคณะฟรังซิสกันเนื่องจากท่านฝันเห็นนักบุญฟรังซิสอัสซีซี และได้รับคำแนะนำให้เข้าร่วมคณะฟรังซิสกัน เนื่องจากท่านไม่เคยสมรสท่านจึงขออนุญาต และได้รับอนุญาตจาก ภรรยาให้ยกเลิกการแต่งงานและเริ่มศึกษาเทววิทยากับนักบุญเบอร์นาร์ดเบอร์นาดินแห่งเซียนา นักบุญยอห์น เข้าร่วมคณะพระราดาน้อยร่วมกับนักบุญเจมส์แห่งมาเซส ที่เมืองเปรูเจียเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก ท่านก็อุทิศตนในการบำเพ็ญพรตอย่างเคร่งครัดปกป้องอุดมคติของการปฏิบัติศาสนกิจและความเชื่ออย่างเคร่งครัด โดยปฏิบัติตามแบบอย่างของนักบุญเบรนาดินตั้งแต่คศ หนึ่งพั พันสี่ร้อยยี่สิบ เป็นต้นมาท่านก็เทศสอนจนเกิดผลดีในเมืองต่างๆมากมายและที่สุด ท่านก็เป็นที่รู้จักชื่อเสียงของนักบุญยอห์นได้ในฐานะนักเทศที่เปี่ยมด้วยพระพรและพลังนั้นโด่งดังขึ้นเรื่อยๆนักบุญยอห์นเดินทางไปทั่วทวีปยุโรปและประเทศรัสเซียเพื่อเทศสอนให้ผู้คนจำนวนมากและช่วยก่อตั้งบรรดาชุมชนคณะฟรังซิสกันหลังจาก การล่มสลายของกรุงคอนสแตนติโนเปิลในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสามจักรวรรดิออตโตมันภายใต้การนำของสุลต่านเมเมตที่สอง ได้คุกคามคริสตชนชาวยุโรปในปีถัดมาพระสันตะปาปาคาลิตุสที่สาม ได้ส่งนักบุญยอห์นซึ่งอายุได้เจ็ดสิบปีแล้วไปเทศสอน เรื่องสงครามครูเสดต่อต้านพวกเติร์ก ที่ลุกรานในสภาจักรวรรดิแต่ได้รับการตอบรับเพียงเล็กน้อยในรัฐบาวาเรียกับประเทศออสเตรียท่านจึงตัดสินใจมุ่งความพยายามไปที่ประเทศฮังการีนักบุญยอห์นประสบความสำเร็จในการรวบรวมกองกำลังได้เพียงพอที่จะเดินทัพ ไปยังเมืองเบลเกรด ซึ่งในเวลานั้นอยู่ภายใต้การปิดล้อมของกองทัพเติร์กในฤดูร้อนปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหกกองทัพเหล่านี้ ร่วมกับจอห์นฮุนยาดี สามารถยึดการปิดล้อมเมืองเบลเกรดได้สำเร็จความสำเร็จนี้ทำให้ท่านได้รับสมญาว่าพระสงฆ์ทหารจากนั้นนักบุญยอห์นก็เสียชีวิตเพียงสามเดือนต่อมานักบุญยอห์นแห่งคาปิสตาโนนั้นมีชื่อเสียงในโลกใหม่ด้วยในคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกบรรดาธรรมทูตคณะฟรังซิสกันชาวสเปนได้สร้างคณะธรรมทูตขึ้น ในรัฐแคลิฟอร์เนียตอนใต้และตั้งชื่อว่าซานฮวนคาปิสตาโนวัดหินที่พวกเขาสร้างขึ้นเป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุดยังใช้งานในรัฐแคลิฟอร์เนีย นักบุญยอห์นคาปิสตาโนนั้นเป็นนักบุญอุปถัมภ์ของบรรดาพระสงฆ์และผู้พิพากษาในกองทัพครับพี่น้องเราจะเห็นที่ชีวิตของคนคนเราเนี่ย ก็ปรับเปลี่ยนและก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆท่านนักบุญยอห์นคาปิสตาโนในวันนี้ท่านไปอยู่ในชีวิตอยู่ในสมัยสงครามครูเสดอะไรด้วยนะถูก เบียดเบียนมีสงครามแล้วท่านก็เป็นทั้งทหารแล้วก็เป็นผู้นำการรบด้วยแล้วก็เป็นพระสงฆ์ด้วยภายหลังก็เป็นพระสงฆ์แล้วก็ ศึกษาอย่างดีแล้วก็มีความเชื่อความศรัทธา เป็นพระสงฆ์ในคณะ พระราน้อยฟรังซิสกันสาขาฟรังซิสกันเหมือนกันเป็นแบบอย่างของนักบุญฟรังซิสอาสซีซีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเราเนี่ยว่าเราจะอยู่ในฐานะไหน เราจะทำอะไรจะเป็นใครก็ตามเป็นพ่อค้าประชาชนเป็นราชการเป็นครูเป็นหมอเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะเราก็ต่างที่จะเจริญชีวิตและสามารถที่จะเป็น ผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นผู้ที่มีความเชื่อความรักและความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าได้ เพราะฉะนั้นขอให้พระพรของพระเป็นเจ้านั้นมาอย่างเราทุกๆวันนะครับเพื่อเราจะสามารถเจริญชีวิตและทำหน้าที่ที่เรามีที่เราเป็นนั้น โดยก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นตามที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงโปรดให้เราเป็นให้เรามีนะครับนี่ก็คือความเชื่อที่ อยู่เหนือเหตุและผลแต่เป็นความเชื่อที่เรามั่นใจในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้า ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด